นุ๊กปายทำพิธีผูกเสี่ยวสัญญาจะเป็นเสี่ยวกันไปตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขึ้นแท่นว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนุกธนดลนักร้องหนุ่มหน้าหล่อจากค่ายบ้านสิงห์คู่จินป้ายปายโอริโอที่ไม่ว่าจะไปงานที่ไหนก็มักจะมีบรรดาแฟนคลับด้อมนุ๊กปายตามไปให้กำลังใจกันเพียบล่าสุดนุกธนดลได้โพสต์รูปภาพทำพิธีผูกเสี่ยวกับป้ายปายโอริโอซึ่งประเพณีผูกเสี่ยวคือหนึ่งในประเพณีของภาคอีสานเป็นประเพณีก็คือการนำบุคคลสองคนมาผูกพันให้เป็นมิตรกันโดยทางด้านนุกธนดลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าความสำคัญของประเพณีผูกเสี่ยวเป็นประเพณีดั้งเดิมของกลุ่มคนวัฒนธรรมไทยลาวหรืออีสานมาแต่อดีตสมัยนานจนไม่สามารถจะสืบค้นได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อใดคำว่าเสี่ยวในความหมายของชาวอีสานนั้นหมายถึงเพื่อนรักเพื่อนตายเพื่อนร่วมชะตาชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขถือเสมือนมีชีวิตเดียวกันคู่เสี่ยวจะติดต่อไปมาหาสู่และเกื้อกูลกันอยู่ตลอดเวลาการผูกเสี่ยวหมายถึงการที่คนสองคนชายกับชายหญิงกับหญิงหรือในอดีตชายกับหญิงก็เคยมีซึ่งรักใคร่สนิทสนมกันรักนิยมคล้ายกันเกิดปีเดียวกันมีบุคลิกคล้ายกันพ่อแม่เห็นว่าเด็กรักกันอย่างนั้นจึงได้นำมาผูกแขนต่อหน้าผู้ใหญ่อบรมให้รักกันและกันแล้วทั้งสองคนก็ได้ชื่อว่าเป็นเสี่ยวกันไปตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ประเพณีผูกเสี่ยวจึงเป็นประเพณีแห่งความรักปลูกมิตรภาพระหว่างมวลมนุษย์ซึ่งเป็นประเพณีดีงามที่หาได้ยากในโลกปัจจุบันป้ายปายโอริโอ